โอ้ไม่ชินเลยอะไรเงี้ย
เอ้ย
โอเคค่ะน้องโฟวันนี้เป็นการเปิดตัวซิงเกิลแรกครั้งแรกเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึก
แฟนมากันเยอะมาก
ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่วันนี้ก็เปิดตัวไปอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
เราเคยแบบคิดถึงตัวเองในภาพที่แบบเป็นศิลปินขึ้นเวทีขนาดนี้ไหมเอ่ย
ไม่เคยครับผมปกติพวกก็จะดูแต่แบบพี่บอยกับพี่ดิวเขา perform อยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่าสั้น
เอ้ยว่าซั่นจนถึงวันนี้จริงๆแล้วได้มาแบบมาร้องเองจริงๆบนเวทีก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เขินนิดหน่อยครับผม
พี่บอยคะ
ครับ
อันเนี้ยค่ะที่เราเริ่มมาตั้งแต่ต้นคิดเพลงแล้วเข้าห้องอัดด้วยเป็นยังไงบ้างพอมาเห็นน้องอยู่บนเวทีวันนี้แล้ว
คือเราอ่ะเห็นความตั้งใจของฟลุ้คมาตั้งแต่แรกแล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เราแบบ เราภูมิใจในตัวฟลุ้ค แล้วก็ อยากให้ฟลุ้คอ่ะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆตั้งใจทำงานแล้วก็เพลงต่อๆไปมันจะต้องดีขึ้นกว่านี้แน่นอนยังไงก็ฝากเชียร์น้องกันเยอะๆนะครับ ครับ
นี่คือพอเห็นผลงานเพลงแรกออกมาอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยคิดต่อเลยไหมคะว่าเดี๋ยวจะมีเพลงแบบเพราะว่าตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเป็นเพลงแบบสดใสอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
จะมีอีกไหมคะเนี่ย
สดใสต้องมาแล้วล่ะ
เราก็อยากให้มีอีกสักเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงแบบ
เออ
medium อาจจะไม่เต้นแบบตุ้งแช่มากเนาะจะแบบให้เป็นเพลง
ครับ
medium ที่พอจะมีจังหวะแบบ ดุกดิกได้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันเนาะว่าฟลุกอยากได้ยังไงและผู้ใหญ่ยังไงครับไง
ได้ว่าจะเป็นยังไง ครับ
คือบอยแล้วก็นีออนแบบยินดีที่จะทำเพลงต่อไปให้ฟลุกอยู่แล้วครับครับผม ครับ
จ๋าจ้า
การร่วมงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ
การร่วมงาน
โอ้ครั้งนี้
โอ้ยอย่างที่บอยบอกว่าเราเห็นทุกความตั้งใจของเขาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเล่นซีรีส์
ครับ
เคยได้มีโอกาสไปเวิร์กช็อปบ้างแล้วก็
ไม่บ้างอะไรเยอะเลยพี่
<laughs> ก็เห็นเขามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วรู้สึกว่าโอ้เด็กคนนี้ความตั้งใจเต็มร้อยมากแล้วถ้าเกิดจะทำอะไรเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากทำให้ได้เขาจะลุยกับมันเต็มที่เลยเช่นอันนี้ก็เช่นกันแล้วเราก็อย่างที่บอกคือรู้มาว่าไปเรียนร้องเพลงมาก่อนหน้านี้ก่อนอีกทำการบ้านดีมากอย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับศิลปินที่กระหายในการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอันเนี้ยดีมาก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 เลย
ครับ
พอเห็นอยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้วเนี่ยมีคนแบบว่ากระซิบว่าเฮ้ยเขาจะมีแบบ featuring กันไหมจะทำเพลงแบบ
เป็น trio อะฮะ
เปล่า
Featuring กับใคร featuring กับผมหรือ featuring กับใครเอ่ย
ไม่กับใคร
เป็นสามคนนะฮะเป็นบอยแบนด์เหรอฮะวงอะไรนะฮะ
อ๋อ
ก็จะดูต่างวัยไปไหมครับเพราะว่าปล่อยให้น้องเขาไปร้องกับทางของเขากับ
เออ ไม
คนที่เขาเก็บซ่อนไว้ดีกว่า
่ เอ้ย
เขาไม่น่าจะอยู่ในระดับความสูงเท่านี้น่าจะอยู่ในระดับความสูงเท่านี้
อะไรอย่างนั้นดีกว่าเนาะน่าจะเหมาะกว่า
บ้าไม่ ถ้ามีโอกาสก็เป็นเกียรติมากๆเลยฮะจะได้ร่วมงานกับพี่บอยแล้วก็พี่ดิวครับผม
อ๋อนึกว่าจะเป็นอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่
ครับผม
เป็นคอนเซ็ปต์ของดิว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเป็น
ตัว MV นี่คือแบบดึงมาจากความรู้สึกของ น้องฟลุ้ค
ตัวพี่ดิวเองครับ
อะฮะใช่ครับผมจริงๆอะผมว่าอย่างที่ฟลุ้คพูดบนเวทีอะคือทุกคนน่ะมี moment นี้หมดแหละในการแอบชอบคนคนหนึ่งแล้วก็ไม่รู้จะบอกดีหรือไม่บอกดีสุดท้ายแล้วก็เก็บมันไว้ไม่ได้บอกสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยประชุมกับทีมตั้งแต่คุย concept กับทั้งผู้จัดการน้องฟลุ้คทั้งตัวน้องฟลุ้คเองว่าเออสิ่งที่อยากให้สื่อสารคืออะไรตรงนี้น้องมีข้อดียังไงและสิ่งที่อยากจะ present ออกไปคืออะไรแล้วก็รวบรวมทั้งหมดมาคุยกับทีมงานแล้วก็ออกมาเป็น MV ตัวนี้
แล้วด้วยความที่เราเห็นน้องฟลุ้คแบบเป็นนักแซวเรื่องน้ำตา
อาจริงๆอะเขาเป็นคนที่แบบว่า sensitive แล้วคือแบบเล่นแล้วอินง่ายแล้วโดยเฉพาะฉากที่แบบร้องไห้เขาจะมีเสน่ห์มากๆเป็นคนที่ร้องไห้แล้วสวยมากๆเลย
ครับ
ก็เลยแบบเฮ้ยต้องมีว่ะต้องมีซึ่งตอนนี้ฟลุ้คสามารถร้องไห้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ไหน
ไม่ใช่
ไหนลองดิ
ไม่ได้ไม่ได้ข้างซ้ายเหรอ
ขอน้ำตาไหลข้างซ้าย
เออ
เมื่อกี้ตอนใกล้ๆจบงานแถลงข่าวใช่ไหมคะที่มีเซอร์ไพรส์
ครับ อ่า
อืม
คนใกล้ตัว
นี่จริงๆคือเราไม่คิดว่าเขาจะ อัดวิดีโอมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเราก็รู้แหละว่าวันนี้เขาติดถ่ายละครอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณเขามากๆครับที่
คุยกันเหรอถึงรู้ว่าถ่ายละครอะไร
เมื่อวาน
ชงเก่ง
ก็เพิ่งเจอกันก็ถามไงว่าเมื่อวานไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เขาก็ได้
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วเขาลงทุนมากนะมาอัดถึงบีนี่มาอัดถึงแบบ MBK เลยนะ
เขาก็มางานแหละพี่
อืม
อ๋อ
เออ
ว่าเฮ้ยเขามาจริงหรือเปล่า
คือเราคิดว่าอยู่แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้มาหรอกเพราะว่าเขาติดถ่ายละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
ตัดพ้อเนาะ
ไม่ได้ตัดพ้อคือเราก็
เขาก็คงไม่ได้มาหรอกครับ
ไม่คือเขาก็แสดงความยินดีกับเราไว้แล้วอะไรอย่างงี้เราก็โอเคไม่เป็นไรเขาติดงานจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ
อืมรู้ใจกั
ผม
ืมอืม
นแหละ มันรู้แล้วแหละว่าต้องทำยังไง
ก็ไปตามเขาก็ตาม
ครับผม
โอเคสำหรับพี่บอยกับพี่ดิวค่ะเดี๋ยวให้ฝากผลงาน
ครับ ครับก็บอยเองบอยช่วงนี้จะทำเป็นเบื้องหลังซะเยอะนะครับก็อยากจะผันตัวไปทำเบื้องหลังสักช่วงหนึ่งแต่ว่าในปีหน้าก็ยังมีเพลงของตัวเองครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเพลงของบอยสมภพด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับ
พี่โอครับ
ก็นั่นแหละครับก็เหมือนบอยเลยครับผม <laughs> แล้วก็ที่สำ
อยากก๊อปกันสิ
และที่สำคัญคือฝาก Neon Music ด้วยนะฮะเราก็พยายามสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆสร้างสรรค์เพลงดีๆออกมาแบบนี้เรื่อยๆครับผม
ครับ ครับ
แล้วสำหรับคุณเองนะคะนอกจากเพลงนี้แล้วโชว์ MV แล้วมีอะไรอีกบ้างคะที่อยากจะฝากแฟนๆนะฝากพี่ๆด้วย
นอกจากฝากเพลงเก็บแล้วนะครับตอนนี้นะครับฟลุ้คก็ มีซีรีส์ครับเรื่องพี่ชายแล้วก็เรื่องเสียดายครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อืม
แล้วจะมีอะไรพิเศษกับ เพื่อนคนใกล้ตัวคนสนิท
พูดขนาดนี้พูดชื่อมาเลยดีกว่า
ได้เหรอ
<laughs> ก็ กับพี่โอมก็จะมีเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ก็อยากให้ฝากติดตามครับเพราะว่าช่วงนี้คือเราก็จะมีแฟนมีตด้วยกันแล้วก็ตอนต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ